คิดนะคณิต by TK ป.6 มาแล้วครับผม
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับมาพบกันอีกครั้งกับ TK นะครับวันนี้ครู TK จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาตัวประกอบและการแยกตัวประกอบนะครับซึ่งในหัวข้อนี้ครูก็จะพามาเรียนรู้เกี่ยวกับการหาตัวประกอบก่อนนะครับเวลาเราเรียนจริงเราแยกให้ออกนะครับว่าการหา นะครับตัวประกอบ นะครับ ใช้การหาร นี่ใช้การหารนะครับ ส่วนการ แยก ตัวประกอบ นะ ใช้การคูณ ให้รู้ไว้อย่างนี้ก่อน นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันทำยังไงแต่เรามาดูเหตุการณ์ตรงนี้ก่อนนะครับเหตุการณ์ตรงนี้มีอยู่ว่า ให้พิจารณาเหตุการณ์ต่อไปนี้นะครับขุนมีลูกอม6เม็ดต้องการจัดลูกอมเป็นกองกองละเท่าๆกันขุนจัดลูกอมได้กองละกี่เม็ดนะครับซึ่งมันเกิดได้หลายเหตุการณ์เราต้องจัดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้จริงๆดังต่อไปนี้อย่างอันแรกขุนก็จับลูกอมมาแยกเป็น กองละ1เม็ดนะครับก็จะเป็นแบบจัด1กองกองละ1เม็ดก็คือ6หารด้วย1ได้ออกมาเป็น6กอง อย่างที่2จัดเป็นกองละ2เม็ดด้วยกันนะครับก็จะกลายเป็น6หาร2ก็เป็น3กอง อย่างที่3ก็คือจัดเป็นกองละ3เม็ดก็จะได้เป็น6หาร3ก็คือ3กอง แล้วอย่างสุดท้ายก็คือจัดเป็น1กอง กอง6เม็ดเลยคือ6หาร6ได้1กองนั่นเองครับนี่คือเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือตัวประกอบของ6นะครับตัวประกอบของลูกอมที่เราสามารถจัดวาง สรุปนะครับมันเป็นยังไงก็คือจากเหตุการณ์ ที่เราทำขึ้นมาดังกล่าวนะครับพบว่า6หาร1เป็น6 6หาร2เป็น3 6หาร3เป็น2 6หาร6เป็น1นะครับแสดงว่าจำนวนนับทั้งหมดที่หาร6ได้ลงตัวได้แก่1 2 3และ6เรียกจำนวนที่หาร6ลงตัวเรียกว่าตัวประกอบของ6นั่นเองเข้าใจไหมครับแสดงว่า1 2 3และ6เป็นตัวประกอบของ6เพราะ1 2 3และ6หาร6ได้ลงตัว ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ6ได้แก่1 2 3และ6นะครับสิ่งที่ TK ต้องการให้นักเรียน เกิดตัวนี้ก็คือความหมายของตัวประกอบเราก็จะได้ความหมายว่า จำนวนนับที่หารจำนวนนับนั้นได้ลงตัวก็คือตัวประกอบของมันนั่นเองถ้ากำหนดเลขอะไรมาให้ แล้วเราหาตัวมาหารมัน นะครับหารได้ลงตัวไม่เหลือเศษนั่นแหละคือตัวประกอบของจำนวนนับนั้นๆนะครับ เข้าใจนะครับไปดู ถ้าเราจะหาตัวประกอบของ12ก็คือเราต้องหาตัวมาหาร12ได้ลงตัวถ้าเราทำเก่งแล้วเราจะเป็นแบบนี้ครับก็คือเราเขียน12ขึ้นมาเลย เราก็จะได้ออกมาเป็น1 2 3 4แล้วก็ 6 แล้วก็ 12 นะครับ ทำไมหาได้ไวขนาดนี้ เพราะว่านี่คือทำชำนาญแล้ว แต่ถ้าเราจะฝึกหาเราต้องดูอย่างนี้ครับ ทำเป็นแบบดอกไม้ก็ได้สวยๆนะครับ ก็คือ 12 เราจับคู่มัน ดูอย่างนี้นะครับ ก็คือ อะไรหาร 12 ลงตัว 1 นะครับ 1 คูณกับอะไรได้ 12 1 คูณกับ 12 เห็นไหมครับ ก็หารมันลงตัว 2 ลงไหม 2 หาร 12 ลงตัวได้มาเป็น 6 เห็นไหมครับ ไปละ 1 2 12 6 แล้วก็ 3 กับอะไรครับ 3 กับ 4 นั่นเอง เห็นไหมครับ กลายเป็นดอกไม้แสนสวย นะ นี่ดอกไม้แสนสวยเลย งดงาม เห็นไหมครับ ได้ออกมาแล้ว หรือนักเรียนเช็คอย่างนี้ก็ได้ ก็คือจับคู่เลยครับ ถ้ามันผลคูณออกมาเป็น 12 ก็คือได้ เนี่ย 1 คูณ 12 เป็น 12 เห็นไหมครับ 1 คูณ 12 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 12 2 คูณ 6 เห็นไหมครับ 2 คูณ 6 เท่ากับ 12 แล้วก็ 3 คูณ 4 เท่ากับ 12 นี่ครับ ถูกต้องแน่นอน นะครับ ให้ดูตัวเปิดก็คือ 1 ตัวปิดคือ 12 นั่นเอง และคำตอบก็อยู่ข้างใน โอเคไหมครับ ทีนี้เราไปดูว่าถ้าในหนังสือเขาจะสอนเราแบบไหนไปดูกัน ในหนังสือจะเป็นแบบนี้ครับ ก็คือ เขาก็จะให้เราหาตัวมาหารมัน ถูกไหมครับ ก็คือ 12 หาร 1 ได้ 12 12 หาร 2 ได้ 6 เห็นไหมครับ 12 หาร 3 ได้ 4 12 หาร 4 ได้ 3 12 หาร 6 ได้ 2 12 หาร 12 ได้ 1 ก็จะมาไล่เรียงกันเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราเช็คดูก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ 1 คูณ 12 ได้ 12 2 คูณ 6 ได้ 12 3 คูณ 4 ได้ 12 นะครับ ข้อสังเกตก็คือ ให้สังเกตแบบนี้ นี่ครับ ตามที่ คุณครูแว่นบอกตรงนี้นะครับ ไปดู ต่อไปครับ นี่คือรายละเอียดยิบย่อยเลย เราหาตัวประกอบของ 12 ได้โดยหาได้ทีละคู่ก็ได้ หาโดยใช้การคูณ 1 คูณ 12 2 คูณ 6 3 คูณ 4 นะครับ หรือมองย้อนกลับนะครับ ก็คือ 12 หาร 1 12 หาร 2 12 หาร 3 ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมาเป็น 12 เป็น 6 เป็น 4 นะครับ นี่ก็คือ วิธีการในหนังสือที่เขียนอย่างละเอียดนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูโจทย์ข้อนี้นะครับ ซึ่ง TK จะให้เรา มาหา ตัวประกอบทั้งหมดของ 36 นะครับ โดยหาจำนวนนับทีละคู่ นะครับ โดยนำมาคูณกันให้ได้ 36 นะครับ มาดูเลยว่าทำยังไง ก็คือเราเขียนขึ้นมาเลยครับ 36 มีตัวประกอบอะไรบ้างก็เท่ากับ 1 คู่กับอะไรครับ คู่กับ 36 2ล่ะครับ 2 คู่กับอะไรนึกออกไหมถ้านึกไม่ออกให้นำ36 มาตั้ง นะครับหารสั้น 2 1 2เหลือเศษ 1 2 8 16 ได้ออกมาแล้ว 2 คือคู่กับ 18 3ล่ะครับ 3 คงได้อยู่มั้งครับ 3 ก็คือ 32 เป็น 36 4ล่ะครับ 4 9 เป็น 36 5 ได้ไหม5 ไม่ได้ 6ล่ะ 6 ไม่ได้ 7ล่ะครับ 7 ไม่ได้อ่ะ6ได้ครับ6คูณ6เป็น 36 ได้ออกมาแล้วนะครับจับคู่ดูซิว่าถูกไหม1คูณ6 36 2 18 36 32เป็น 36 4 9 36และ6คูณ6เป็น 36นะครับถ้าจะทำให้สวยงามเราก็มาทำเป็น แบบดอกไม้ นะครับก็คือ ให้ตรงกลางเกสรเป็น 36 แล้วก็ใส่ดอกลงไป นะครับก็คือ 1 คู่กับอะไรครับคู่กับ 36 2 คู่กับ 18นี่3 คู่กับ 12 แล้วก็ 4 คู่กับ 9 แล้วก็ 6 คู่กับ 6 เอามาแค่อันเดียวพอนะครับสำหรับ 6 เรียบร้อยได้ออกมาเป็น ดอกไม้แสนสวยเห็นไหมครับ สามารถทำได้นะครับสามารถทำได้แบบนี้ก็ได้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าหนังสือเขาทำกันยังไงนะครับ หนังสือ ดูแล้วโอ้โหเขียนมาละเอียดยิบเลยนะครับแต่ดีนะครับถ้าเราอ่านเราจะได้เห็นความสัมพันธ์ของมันมาดูอันที่1นะครับถ้าเป็น1คูณ36จะได้ว่า36เนี่ยหาร1เท่ากับ36และ36หาร36เป็น1มันจะมีความสัมพันธ์กันอยู่ทั้งหมดเลยนะครับแสดงว่า1และ36หารได้ลงตัว นะครับนั่นคือ1กับ36เป็นตัวประกอบของ36นั่นเอง เขาจะให้เห็นทีละคู่เลยนะครับส่วนอันนี้เขาก็จะให้เห็นว่า2กับ18เป็น36 36หาร2เป็น18นะครับแล้ว36หาร18เป็น2เราก็จะได้ข้อสรุปตรงนี้ออกมาว่า2กับ8เป็น ตัวประกอบของ36นะครับอันนี้คือละเอียดเลยอธิบายมาอย่างละเอียดเลยว่ามันมายังไงที่ TK พาทำเมื่อกี้นะครับส่วนนี้ก็จะทำให้เห็นว่า3กับ12เป็น36เกิดขึ้นจากการคูณและการหารนั่นเอง นะครับส่วนตัวนี้4กับ9นะครับ เห็นไหมครับเกิดความสัมพันธ์กันแบบนี้ ก็จะได้ว่า49เป็นตัวประกอบของ36นั่นเอง แล้วก็ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับ6คูณ6เป็น36 36หาร6เป็น6นะครับ ก็จะได้ว่า6นั่นเป็นตัวประกอบของ36เช่นเดียวกัน ผลลัพธ์ที่ได้คำตอบที่ได้ก็เหมือนกับที่ TK ทำเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับมี1 2 3 4 6 9 12 18ตรงเป๊ะเลยครับอันนี้ลองไปดูกันในหนังสือนะครับถ้าอยากได้ความละเอียดของ การแยกตัวประกอบขออภัยครับการหาตัวประกอบของ36อย่างละเอียดนะครับไปดูต่อไปเลย เขาให้เราหาตัวประกอบของ42เราจะหาแบบ ยังไงครับถ้าเป็นเขียนแบบละเอียดเมื่อกี้มันคงจะยาวเกินไปนะเรามาทำแบบง่ายๆนะครับ ใช้แบบง่ายๆเลยก็คือจับคู่มองแล้วจับคู่เลย42ก็เท่ากับ42ตัวไหนมาก่อนครับ1มาก่อนครับคู่กับ42ถูกไหมครับแล้วก็2มาแน่นอนครับเพราะตัวนี้เป็นจำนวนคู่นะครับ2กับ21ทันไหมครับหารสั้นเลย42หาร2นะครับ2 2 4 2 1 2ต่อไป3ได้ไหม3กับ42 3 1 3เหลือเศษ1 3 42 3กับ14 5 5 4 20 5 8 40เศษ2นะครับ5แล้ว6ล่ะครับ6 6กับอะไรครับ6กับ7ไงครับ6 7 42 6ไปถึง7แล้วจบเลยตรงนี้ไม่มีแน่นอน นั้นจับคู่ได้แล้วครับ1กับ42 2กับ21 3กับ14แล้วก็7กับ6กับ7นะครับ สามารถนำมาเป็นสร้างสรรค์งานศิลปะได้ นะครับลืมไม่ยัง42นะครับเป็นเกสรนะ แล้วก็ตามด้วย ดอกไม้สีน้ำเงินก็เป็น1กับเท่าไหร่กับ42นะครับ2กับ21 3กับ14นะครับ แล้วก็6กับ7นั่นเองก็จะได้ออกตกมาเป็นต้นไม้แสนสวย นี่แบบนี้ก็ได้นะครับ ง่ายๆนะครับลองเอาไปใช้ในการหาดูถ้ามาเขียนแบบละเอียดมันก็จะยาวจนเกินไปนะเราก็จะได้ข้อสรุปว่า42มีตัวประกอบเป็น นะครับ42มี ตัวประกอบ คือเท่าไหร่ครับ สรุปให้ด้วย1 2 3 6 7 14 21แล้วก็42นั่นเองครับ เหมือนกับในหนังสือเขาสรุปมาให้อย่างนี้นะครับว่า42หาร1ได้42 42หาร2ได้21 42หาร3ได้14 42หาร6ได้7แล้วก็จะวนลงมาแบบนี้ นะครับ ก็ จะจับคู่ได้เช่นเดียวกัน นะครับจับคู่ได้อย่างนี้เลย เป็น42เป็น42เป็น42แล้วก็เป็น42ให้สังเกต ตามตรงนี้นะครับตามคุณครูแว่นนี่เอง ให้สังเกตดูนะ คำตอบก็ตรงกันกับที่เราหาเลย ทีนี้เรามาลองฝึกทำกันดูนะครับ ปฏิบัติกิจกรรมต่อไปนี้นะมาดูเลยข้อที่ 1 ตัวประกอบทั้งหมดของ 34 มีอะไรบ้างมีกี่จำนวนทำเลยครับเราก็ข้อ 1 เลยข้อ 1 34 เท่ากับอะไรครับก็คือ 1 กับ 34 เป็นจำนวนคู่ใช้ 2 ได้ 2 กับอะไรครับ 2 กับ 17 3 ไม่ได้ 4 ไม่ได้ 5 ก็ไม่ได้ 6 7 8 9 ไม่ได้ก็ได้มีแค่ 4 ตัวนั่นเองก็คือนี่ครับ ตอบได้เลย ตอบนะครับ 4 จำนวน 4 จำนวน คือ 1 2 17 แล้วก็ 34 เสร็จสำหรับข้อที่ 1 ครับ ไปดูข้อที่ 2 นะครับข้อที่ 2 โจทย์บอกว่า 9 เป็นตัวประกอบของ 45 หรือไม่เพราะเหตุใด ข้อที่ 2 ไม่ยากครับ ข้อนี้เราก็เพียงแค่ ทำไงครับนำ45 มาตั้ง หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไหร่ครับ 9 อะไรได้ 45คิดย้อนกลับก็คือ 9 5 45 ดังนั้นหารลงตัวไหมครับ เราก็ตอบเลยครับว่าเป็นครับ ตอบครับเป็น เพราะอะไรครับเพราะ 45 หาร 9 ลงตัวนั่นเองครับลงตัวง่ายๆอย่างนี้เลยครับ สำหรับข้อที่2ต่อไป ข้อที่ 3 ข้อที่ 3 นะครับตรงนี้นะ ข้อที่ 3 โจทย์มีอยู่ว่า 7 และ 8 นะครับ 7 และ 8 เป็นตัวประกอบของ 56 หรือไม่เพราะเหตุใด นะครับข้อนี้ตอบไปเลยครับ มองดูก็รู้ครับตอบเลยครับว่า ตอบว่าเป็นครับเพราะอะไรครับ เพราะ 56 หาร 7 เท่ากับ 8 และ 56 หาร 8 เท่ากับ 7 นั่นเองครับก็คือหารลงตัว หารลงตัวแค่นี้ง่ายๆเลยครับ ต่อไป ข้อต่อไปข้อที่ 4 ครับ เขาถามว่า 11 เป็นตัวประกอบของ 111 หรือไม่เพราะเหตุใด ตอบเลยครับ ว่าไม่เป็น นะครับมองดูก็รู้ครับเพราะอะไรครับเพราะถ้านำ มาหารกันก็คือนำ111 หารด้วย 11 ครับ 11 1 เป็น 11 นะครับ เหลือเศษ11 คูณ 10 นะ 11 คูณ 10 เป็น ถ้าหารสั้นมันมองเห็นไม่ชัดนะครับ ลองมาหารยาวดู ก็คืออย่างนี้ครับ ก็คือนำ111 ตั้ง แล้วหารยาวแบบนี้นะ 11 คูณ 10 เป็น 110 ลบออกมาเหลือเศษ 1 ตอบก็คือมันจะได้ผลลัพธ์ก็คือ 111 เนี่ยหารด้วย 11 เท่ากับ 10 เศษ 1 นะครับ มันเหลือเศษก็คือไม่ลงตัวครับ ไม่ลงตัวก็ไม่เป็น แค่นี้เองครับ ง่ายๆ จบครับสำหรับคำถามที่ 1 ไปดูข้อต่อไปครับ เขาให้ทำอะไรครับข้อนี้เขาให้หาตัวประกอบทั้งหมดของจำนวนที่กำหนดให้นะครับ มาหากันเลยใช้วิธีแบบมองจับคู่ง่ายๆกันเลยนะครับ ก็คือข้อ 1 25 ง่ายนะครับ 25 คือ 1 กับ 25 แล้วก็ตัวกลางก็คือ 5 จบครับ ตอบแค่นี้เลยครับต่อไปข้อที่ 2 ข้อที่ 2 ก็คือ 36 36 เราทำมาแล้วก็คือ 1 2 3 4 แล้วก็ 6 9 12 18 36ถูกไหมครับ ถ้าเอาให้ชัวร์ก็จับคู่ครับนี่ 36 36 นะครับ 36 36 แล้วก็ 36 จบครับง่ายๆ ไปดูข้อที่ 3 ครับ ข้อที่ 3 คือ 41 41 ก็จะมีแน่นอนมี 1 แล้วก็มี 41 ครับ 2 ไม่ได้ 3 ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นครับ มีแค่ 2 ตัวครับอันนี้นะครับ ข้อต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ก็คือ 49 49 ก็จะมี 1 แล้วก็ 49 อะไรที่หาร 49 ได้อีกก็คือ 7 นั่นเอง ง่ายไหมครับคือ 7 นั่นเอง ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 นะครับ โอ้ 80 เลยนะครับ 80 ก็จะได้เป็น1 กับ 80 น่าจะมีเยอะอันนี้นะครับ 1 กับ 80 2 กับ 40 3 ไม่ได้ 4 4 ได้ครับ 4 กับ 20 5 ได้แน่นอนครับ เพราะเป็นลงท้ายด้วย 0 5 อะไรครับตั้งเลย ตั้งหารสั้นกันเลยนะฮะทดนะครับตัวนี้ ทดก็คือ 80 ตั้งหารด้วย 5 หารสั้น 5 1 5 เหลือเศษ 3 5 6 30 นี่ได้ละ 5 กับ 6 7 ไม่ได้ 8 ได้ไหมครับ 8 กับ 10 นะครับ จบแล้ว ได้ครบคู่ไหมมาดูคู่ของมัน 1 คู่กับ 80 ได้ 80 2 40 เป็น 80 4 คูณ 20 80 5 คูณ 16 นะ เขียนให้ถูกต้องด้วย 16 นะครับ 5 คูณ 16 80 แล้วก็ 8 คูณ 10 ได้ 80 นั่นเอง โอเค ข้อต่อไปครับ ข้อที่ 6 นะครับ ข้อที่ 6 ก็คือ 84 ก็เหมือนเดิมครับ ตั้งลำไว้ไกลๆเลยก็คือ 1 กับ 84 น่าจะมีเยอะครับอันนี้ 2 กับก็คือหาร2นะครับก็คือ 42 3 ได้ไหมอยากรู้ต้องทดครับ ต้องทดนะครับ ก็คือนำ84 ตั้งหารด้วย 3 3 1 3 3 2 6 นะครับ 3 2 6เขียนผิด 3 2 6 เหลือเศษ 2 นะครับ 3 8 24 ได้ประมาณ28 นี่ 4แล้วครับได้ไหม4 2 8 4 1 4 5 ไม่ได้นะครับ 6 ได้ไหม84 กับ 6 6 6 1 6เหลือเศษ2 6 4 24 6 กับ 14 7 ได้ไหม7 ไม่ได้ 8 ไม่ได้ 9 7 ได้ไหมครับลอง 7 ดู 7 84 7 1 7 นะครับเปอร์เซ็นต์อ้าวได้ 7 2 14 ได้ 7 กับ 12 มันก็จะแคบลงมาเรื่อยๆนะครับ 8 8 ไม่ได้ 9 ไม่ได้นะครับ 10 ไม่ได้ 11 ไม่ได้ 12 ได้ 12 กับ 7 จบครับ ก็คือจะได้คู่ดังนี้นะครับ ก็คือ 1 กับ 84 2 กับ 24 3 กับ 28 4 กับ 21 แล้วก็ 6 กับ 14 7 กับ 12 เรียบร้อยครับ สำหรับข้อที่ 2 การหาตัวประกอบทั้งหมดโดยวิธีง่ายๆจาก TK นะครับนักเรียนเข้าใจแล้วนักเรียนไปทำแบบฝึกหัด 1.2 ได้เลยนะครับหวังว่าทุกคนจะไปฝึกตัวเอง ฝึกวิธีการฝึกทักษะให้เก่งๆขึ้นไปนะครับ วันนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ